ดีจ้ะทุกคนอยู่ใน เกม จี ทีเอ
You're wishing you inside now, huh?
San Andreas อี พี สามนะจ๊ะ part สามแหละ แม่งเปิดมาก็โดนเลยกู ไม่รู้อะไม่ยุ่ง จะทำแต่ quest อะไรอะสวีทเรามีปืนไหมเนี่ยหืมสุดยอดปืน นี่แหละ เอาคันนี้แหละ
You want to be a victim of a jacking or a homicide? You want to be a victim of a jacking or a homicide?
โอเค อ๋อ ชุดเขียว ไม่เป็นไรเพื่อนยืมก่อน
Get a move.
เดี๋ยวตามเอาคืนนะ สภาพไหนไม่รู้ มาช่วยสวีท
Get back here! You almost ran me over!
วิ่งวิ่ง
Hey, let me show you this. Oh! Hey, I'm sorry about this. Maybe gun control would be a good thing, huh?
อะไรอะอะไรอีก <coughs>
That's my brother. Get a car with me up front.
เร็ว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  ให้เอารถมา รถสี่คันนี้ก็ได้ มันจอดพอดีเลย ข้าม กลับบ้าน
That's wrong. Man, what is your problem? Don't worry, girl. I don't drive as bad as C J.
เฮ้ย พวกทรยศปะวะ
She got a sister, C J. You want her now? C J, you asshole.
เฮ้ย โทษทีพี่ ผมรีบ
Green blasting on green ain't no way to run the family. Shit is crazy, bruh. We gotta bring the families back together.
เข้าทางลัด
Man, you gotta ease up some.
โอ้ยเลี้ยวไม่ไป โห สุดยอดรถควันขึ้นละ ที่จริงเราเรียกพวกไปก็ได้นะเมื่อกี้
I see you inside, baby. Man, this set tripping is killing the families.
Hey, I'm a Johnson boy.
Hey, I got unfinished business. Big love.
ทำต่อเลยไม่รอช้า
Hey, honey. What's up, sis? What's up, sis? I just hate feeling myself. It's like fish gone bad.
ไปเลยพี่
It's the
โอ้โห ยังไม่ถึงไหนเลยชนละ โหดปะล่ะ
Lot of car road rage.
เลยพี่ผมรีบ มันให้เราทำอะไรติดสปริงเด้งปะนี่ไงพันห้าหาจากไหนก่อนมันเด้งอยู่แล้วนี่ไปทางนี้ดีกว่าทางนู้นไปทีไรหลงตลอดเลยขออภัยด้วยนะถ้ามีเสียงขึดขัดขึดขัด เนี่ยเสียงอย่างเงี้ยนี่สเลดมันเยอะไปแข่งรถเต้นปะวะ
You out your mind?
ถ้าแข่งรถเต้นผมอาจจะต้องหยุดคลิปไว้ก่อนไม่รู้ว่าจะมีลิขสิทธิ์หรือเปล่าเพลงอ่ะ
I take that.
ยังดีว่าผมพอยังพอจำจำทางได้จำทางได้ก็เลยไม่ต้องเปิดแมปบ่อยนี่แหละถึงแล้วไปเลย
All right, so homie, let's see if you got what it takes. Hey, homie.
My carro drive like a tortuga.
เดิมพันสูงๆไปเลย
Yeah, that's total bullshit.
You like extra garlic on your pizza stack?
หมด แม็กอะ
Yeah, show some promise.
มันมีเพลงอะตัดเลยนะตัดเลยนะอยากให้ดูสักนิดนึงนี่โชว์ไปก่อนไม่ได้วะ เดี๋ยวต้องหยุดคลิปแล้วนะ มาเรียบร้อยละ ข้ามเลย อ้าวโดนล็อกรถเฉย ขยืมหน่อยเพ่
You can run or get a beat. Easy choice, huh? How can you do that?
อุ๊ย
You hard?
เราโทรศัพท์กัน
Hey, who is this?
วาง พี่พี่เพิ่งไปพี่พี่พี่ผมขอรถ
It's a robbery, don't make it a murder.
Them white boys had me on crystal meth.
Uh, thanks a lot, amigo. Just what I need. Ah, I want to immigrate from here.
กลับบ้าน กัน
You know where you at.
โอ้โหเสาเดิมเลย รถคันนี้อืด แต่เลี้ยวก็ใช้ได้อยู่ แวะก่อนแวะก่อนแวะก่อน เนี่ยจอดรถ เจ้าของอะ เติมเลือด แล้วก็กลับไปทำเควส
Hey, what's jump?
Hey, don't make me
Right over here, baby.
Flip, homie.
Hey, she better not be out for no baller.
สองทุ่ม
Excuse you, dog.
ก็เข้าไปเซฟสิครับ กี่โมงละ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้อีก ขโมยของปะวะ เควสอะ
Hey, motherfucker.
เที่ยงถึงสองทุ่ม เที่ยงคืนหรือเที่ยงวันวะ เที่ยงเที่ยงวันดิ ต้องอีกทีนึง เออ น่าจะได้แล้วล่ะ
Vago stepped up to the beat.
ตรงนี้
Get in, fool.
นั่นไง quest ขโมยของ เอาเรื่องอยู่ quest เนี่ย วิ่ง
Where is this old motherfucker?
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ ทางลัดทางลัด
Where the hell is he?
Relax, man. We ain't there yet.
Yeah, right, Carl.
ไปวิ่งถนน
You always right. That's my homie, Mister Right.
รอบเมืองดี กว่า
Shut up.
You can't stop me.
Who can't?
Whatever.
ไปขโมยอะไรสักอย่างเนี่ยเราไม่รู้จักเหมือนกัน
What's your problem, homie?
โทษทีพี่โทษที
Now.
What you been drinking?
อื้อหือเอ้ยง่วงเฉยสะพานข้างหน้านี่แหละ
You gonna have to apologize for that shit.
เวท ขโมยของ
Let's storm the place.
Hold up.
โอ้โอ้โอ้มันนี่ไม่ได้นี่หว่าค่อยๆเดิน อยู่ในความเงียบ เงียบแบบเงียบมากๆเงียบ เงียบเงียบที่สุด
Keep it coming, C J.
แล้วก็ไม่มีแล้วแหละ มีแต่ด้านบนอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ยวัยรุ่นใจร้อนซะด้วยตอนเนี้ยเฮ้ยอย่าดังดิหนู เบาๆเบาๆ อยู่ละห้าทีพออยู่ <coughs> ขออภัยฮะ กี่กล่องวะหกกล่องปะ
What I tell y'all? He making a killing.
หกหรือห้าไม่รู้จำไม่ได้แล้วอะ ตอนนี้นิ้วที่จับจอยเนี่ย เก่งไปหมดเลย อยากให้แบบ ทีเดียวผ่าน โอ้ ดังอยู่ ดังอยู่ เหลือสี่นาทีครึ่ง
You a natural housebreaker, homie. You a natural housebreaker, homie.
ซูมไม่ ได้ด้วย ทำตัวให้เบาที่สุด เชี่ยเปิดประตูดังไปหน่อย โทษทีครับ นอนต่อเลยครับ นอนต่อเลย ผมค่อยๆเดินออกไปนะครับ เบาๆนะเบาๆนะ มาสามนาที ครึ่ง ลงน้ำหนักเยอะไปหน่อย อ่ะเดี๋ยวเนี่ย
There's plenty more in there, homie.
ยังไม่พออีกเหรอ เหนื่อยแล้วนะ ย่องเบาสุดๆ เบาๆนะ อ๋อเบาๆ เดี๋ยวแบบเบาเบาที่สุด ว้าย เกือบแล้วเกือบแล้ว นิ่งมากแล้วเนี่ย
Take 'em for everything you can get.
เหลือกล่องหนึ่งเหรอ ไอ้กล่องนี้อยู่ไหนวะ ลืมแล้วอะ <coughs> โอ้ย ขออภัยฮะ อ๋อ อยู่นี่เอง นาทีเดียวอะคุณ ทันอยู่แล้วเชื่อผมเลย ทัน ทันยังไงก็ทัน ฮ่า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ขโมยอะไรวะ ผมก็ไม่รู้อ่ะ อาวุธเหรอ โอ้ย รถ
All right, now we straight. L B got a storage garage down.
ไปแถวสนามมันดีปะวะ เออ เข้าทาง เข้าสอง
L B got a storage garage down in Seville Boulevard family turf we could use.
I'm on it. Seriously, Ryder, man, you gotta give up them sticks.
What? Man, I give up the water if you give up being a buster.
Hold it right there, homie.
Buster?
Forget it.
นี่หนึ่ง
Forget you, fool.
One day, you gonna wish you hadn't pissed me off.
Did I hear something? Sound like the buster complaining again.
Man, this is childish.
Man, I ain't talking to you no more, fool.
แล้วเก็บเข้าโกดัง เรียบร้อย
You see, I told you. Simple.
Yeah, that was a real breeze.
Say, C J, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie.
อือฮึ อืม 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 พอยังครับ จบ
Okay, look, I'm tired.
จบ จบเธอ
I'll see you later.
All right, Holmes.
จะปิด คลิปแล้ว
Just think about what I said.
จบเธอ เฮ้โอเคคุณ ไว้เจอกัน part หน้าแล้วกันนะ เลยเวลาเยอะละ แล้วเจอกัน บาย เย่ฟูไป ไปไป แยกย้าย เจอกัน part หน้า